สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข้อซักถามกระทู้ถามครับคำถามที่ตอบคำตอบที่ถามกับรายการข้อซักถามกระทู้ถามนะครับ อยู่กับผมนันทคมประสาทพรครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ เจอกันทุกวันเสาร์ 2 ทุ่มครึ่งทางโทรทัศน์รัฐสภาทีวีดิจิทัลช่องหมายเลข 10 นะครับ พร้อมกับทางเว็บไซต์ tpchannel.org และแอปพลิเคชัน TP Channel ด้วยครับ ติดตามคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นในสภานะครับที่ไม่ใช่แค่คำถามธรรมดาทั่วไปครับ แต่เป็นคำถามที่สะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนและอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการตั้งกระทู้ถามของคุณสุพนัส มีนชยานันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากพรรคประชาชนนะครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมรถติด หรือภาษีรถติดครับว่ารัฐบาลต้องการจะนำเงินดังกล่าวเนี่ยไปใช้ประโยชน์ด้านใดกันแน่ ส่วนจะมีรายละเอียดของการตั้งกระทู้ถามอย่างไรบ้างนั้น เราไปติดตามพร้อมกันครับ
ต่อไปเป็นกระทู้ถามสดด้วยวาจา 1.1.3 ของ คุณสุพนัส มินใจนันท์ครับถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม <coughs> ท่านสุรพงษ์ปิยโชตินะครับเป็นผู้มาตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับที่151ครับ ขณะนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยมาพร้อมแล้วนะครับขอเชิญคุณ สุพนัส มินใจนันท์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายสุพนัส มินชัยนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 9 บางเขนจตุจักรหลักสี่พรรคประชาชนครับวันนี้ผมขออนุญาตถามกระทู้สดถึงท่านรัฐมนตรีนะครับในประเด็นที่1ครับท่านประธานครับกระทู้สดของวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดหรือภาษีรถติดเพื่อนำเงินไปเวนคืนสัมปทานรถไฟฟ้าตามที่ท่านรัฐมนตรีสุริยะได้ประกาศไว้ ก่อนอื่นก็เพื่อป้องกันการเบี่ยงประเด็นนะครับผมก็ต้องขอย้ำว่าผมสนับสนุนการใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะสนับสนุนการลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวเพื่อแก้ปัญหารถติด สนับสนุนการลดการใช้ สนับสนุนเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของระบบขนส่งมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถไฟฟ้าและผมเองก็ทราบดีว่ามีหลายประเทศนะครับที่เป็นประเทศที่เจริญแล้วมีการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหารถติดได้โดยผมขออธิบายให้พี่น้องประชาชนทางบ้านทราบก่อนว่าไอ้ตัวค่าธรรมเนียมรถติดหรือภาษีรถติดที่เรียกกันว่า congestion charge เนี่ยก็คือการเก็บภาษีเพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัดการเก็บภาษีจากผู้ที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวที่ขับผ่านไปยังบริเวณที่มีการจราจรคับคั่งหรือก็คือใจกลางเมืองและการเก็บภาษีในรูปแบบนี้จะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับผู้ที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวให้สูงขึ้นเพื่อบีบจูงใจให้เขาหันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะมากยิ่งขึ้นโดยแนวคิดนี้ต้องบอกว่ามีประเทศที่เจริญแล้วและมีระบบขนส่งมวลชนสาธารณะที่ดีทำกันอย่างเช่นสิงคโปร์หรืออังกฤษที่ลอนดอนหรือที่มิลานอิตาลีหรือสต็อกโฮล์มที่สวีเดนหรือที่อเมริกาก็ตามโดยผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับจากสไลด์นะครับก็คือที่ประเทศลอนดอนที่ผมไปเรียนมานะครับต้องบอกว่าลอนดอนจะมีการเก็บภาษีโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเป็นโซนไข่แดงในโซนของถนนวงแหวนใจกลางเมืองถ้าเกิดรัศมีก็ประมาณ6กิโลเมตรครับถ้าเกิดเทียบเมืองไทยก็คือประมาณช่วงจากสยามไปอโศกจากประตูน้ำไปสาทรประมาณนี้นะครับโดยการเก็บแต่ละครั้งก็คือเก็บประมาณ15ปอนด์หรือเกือบๆ700บาท on top จากค่าเดินทางโดน on top จากเรื่องของค่าน้ำมันที่ปกติทุกคนต้องใช้จ่ายด้วยกันอยู่แล้วนะครับถามว่า15ปอนด์เยอะไหมต้องตอบว่าถ้าเกิดเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำของคนอังกฤษ1ชั่วโมงเนี่ยที่เขาได้ประมาณสัก500บาทเนี่ยก็ต้องถือว่าเยอะและเกิดไปเทียบกับค่าขนส่งสาธารณะตลอดสายไม่ว่าจะเป็นรถรางเรือรถไฟบนดินรถไฟใต้ดินเปลี่ยนกี่ครั้งกี่เที่ยวเนี่ยที่ต้องตอบว่าแต่ละวันที่เขาใช้จ่ายกันเนี่ยผ่านบัตร Travel Card เขาจะใช้จ่ายกันประมาณวันละ150บาทถึง700บาทก็ต้องบอกว่าไอ้ตัว500ไอ้ตัว15ปอนด์หรือ600หรือประมาณ700บาทเนี่ยก็สามารถจูงใจให้เขาไปใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะได้ผมขอยกตัวอย่างนะครับท่านประธานครับไปอีกสไลด์หนึ่งเลยครับ ถ้าเกิดเราเดินทางนะครับจากชานเมืองนะครับที่เอาง่ายๆก็ประมาณสักวิมเบิลดันแล้วกันครับจากวิมเบิลดันไปมหาวิทยาลัยของผมนะครับที่ UCL ก็ต้องตอบว่าถ้าเกิดคุณใช้รถยนต์ส่วนตัวหรือใช้รถแท็กซี่ก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ1ชั่วโมง10นาทีโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเกิดใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็ค่าน้ำมันค่าจอดรถค่าสึกหรอรถค่าประกันรถต่างๆรวมถึงตัวภาษีที่ต้องจ่ายรวมกันแล้วเนี่ยประมาณสัก 3,500 บาทแท็กซี่ประมาณสัก 2,500 บาทแต่ถ้าเกิดคุณมาใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะนะครับคุณนั่งรถไฟนั่งรถเมล์นะครับคุณใช้เวลาเพียงแค่54นาทีซึ่งไวกว่าการใช้รถยนต์ส่วนตัวและก็ใช้ระยะใช้เงินในการไปกลับเนี่ยโดยประมาณก็ไม่เกินสัก300บาทหรือถ้าเกิดอีกที่หนึ่งครับถ้าเกิดคุณเดินทางจาก Harrods นะครับไปไชน่าทาวน์นะครับคนไทยชอบไปกันนะครับก็จาก Knightsbridge ไปสถานีก็คือ Leicester Square คุณจะใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ประมาณ18นาทีแต่คุณจะใช้รถขนส่งมวลชนสาธารณะประมาณแค่16นาทีโดยค่าใช้จ่ายถ้าเกิดคุณใช้รถยนต์หรือรถแท็กซี่จะตกประมาณสัก 2,000 หรือประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทแต่ถ้าเกิดคุณใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะคุณใช้ประมาณเพียงแค่250 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นตามที่เห็นครับการใช้ขนส่งสาธารณะเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าแถมเดินทางได้ตรงเวลาแล้วก็ไวกว่าได้อย่างชัดเจนเพราะสิ่งที่สำคัญของระบบขนส่งมวลชนสาธารณะของกรุงลอนดอนเนี่ยก็คือ 1. Accessibility ครับคือเรื่องของพื้นที่ในการครอบคลุมที่มหาศาลและเข้าถึงได้ง่าย 2 เป็นเรื่องของ connectivity คือความสะดวกสบาย สามารถเปลี่ยนสายได้ง่าย interchange ทำได้ง่ายนะครับและมีระบบตั๋วร่วม 3 คือ affordability ครับคือราคาที่จับต้องได้และ 4 คือ reliability คือความที่มันไว้ใจได้มาตรงเวลากะเวลาได้ถูกจะไปไหนใช้เวลากี่นาที เพราะฉะนั้นก็ต้องถามว่า ทำไมนโยบายภาษีรถติดของเขาถึงประสบความสำเร็จสามารถลดการใช้รถได้จริงและก็สามารถทำให้คนหันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะได้เยอะก็ต้องตอบว่ากุญแจสำคัญคือการมีระบบขนส่งมวลชนสาธารณะรองรับที่ดีทำให้คนสามารถเปลี่ยนจากการใช้รถยนต์ส่วนตัวไปใช้รถสาธารณะได้เยอะแต่ถ้าเกิดเรามาดูที่ไทยครับท่านประธานครับต้องบอกว่าระบบขนส่งมวลชนสาธารณะของเมืองไทยไม่สามารถทำได้แบบลอนดอนขอหน้าสไลด์ถูกแล้วครับ โอเคครับเราจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเดินทางจากที่ทำงานของผมนะครับที่เขตจตุจักรไปยังรัฐสภานะครับถ้ารถยนต์ส่วนตัวผมใช้ประมาณ 25-30 นาทีแต่ถ้าเกิดผมใช้ขนส่งมวลชนผมใช้เวลา1ชั่วโมง16นาทีเดี๋ยวสไลด์ต่อไปครับหรือถ้าเกิดออกจากที่บ้านผมครับตรงมีนบุรีคลองสามวาครับเดินทางมายังรัฐสภาผมจะใช้เวลารถยนต์นะครับประมาณ1ชั่วโมง15นาทีแต่ถ้าเกิดผมขึ้นขนส่งมวลชนสาธารณะผมใช้เวลา3ชั่วโมง หรือถ้าเกิดออกจากบ้านผมครับเข้าไปอยู่ในใจกลางเมืองครับจากบ้านผมไปโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทครับผมจะใช้ขับรถยนต์ประมาณสัก1ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดผมใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะผมใช้เวลา2ชั่วโมง44นาที หรือถ้าเกิดจากบ้านท่านนายกครับที่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไปยังทำเนียบรัฐบาลนะครับท่านนายกจะขับรถประมาณสัก24นาทีหรือครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเกิดท่านนายกนั่งขนส่งมวลชนสาธารณะท่านนายกจะใช้เวลา1ชั่วโมง18นาทีเห็นเลยว่าขนส่งมวลชนสาธารณะของไทยใช้เวลามหาศาลกว่ารถยนต์ส่วนตัว 2-3 เท่าเพราะฉะนั้นการเก็บเงิน50 บาทแม้ว่าจะสูงซึ่งต้องบอกว่ามันสูงนะครับเพราะสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำของคนเยอะมากนะครับค่าแรงขั้นต่ำต่อชั่วโมงเยอะมากแต่ถ้าว่ามันอาจจะไม่ได้มีแรงจูงใจมากพอในการที่จะทำให้เขาไปใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะได้แต่มันจะเป็นการเรื่องของการบีบให้พี่น้องประชาชนไปจ่ายเงินเพิ่มขึ้นซะมากกว่าเพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกในการที่จะใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะ ถ้าตามหลักเศรษฐศาสตร์ครับต้องบอกเขาว่านี่คือปัญหาของการเกิดสภาวะ inelastic demand ของการใช้รถยนต์ส่วนตัวหมายความว่าแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นแต่ความต้องการในการใช้รถยนต์ส่วนตัวจะไม่ได้ลดลงได้เยอะเพราะคนไม่มีทางเลือกสุดท้ายต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวเหมือนเดิม แม้ว่าการทำให้ค่าใช้จ่ายเรื่องของค่ารถไฟฟ้าถูกลงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับท่านประธานครับแต่คนที่ได้ประโยชน์หลักๆจะยังคงอยู่ที่กลุ่มเดิมเป็นหลักก็คือกลุ่มที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่แล้วซึ่งเป็นเรื่องดีครับท่านประธานแต่ทว่าเราจะไม่สามารถเปลี่ยนจากคนที่บ้านอยู่ในซอยที่ไม่มีรถไฟฟ้าขับผ่านหน้าบ้านที่ต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยให้เขามานั่งวินต่อรถเมล์ต่อรถสองแถวและไปต่อรถไฟฟ้าได้อย่างไร ท่านรัฐมนตรีลองคิดดูครับว่า รถยนต์เมืองไทยแพงไหมครับ ทุกคนบอกว่าแพงครับเพราะภาษีสูงมากแต่ทำไมคนไทยถึงซื้อรถกันเยอะครับ เราจดทะเบียนรถยนต์ในกรุงเทพเนี่ยประมาณ 11-12 ล้านคันนะครับเป็นรถยนต์ประมาณ 5-6 ล้านคันและเป็นมอเตอร์ไซค์อีกประมาณ 4 ล้านกว่าคันรวมกันแล้วเนี่ยรถทั้งหมดในกรุงเทพเนี่ยที่มีการจดทะเบียนเนี่ย 11-12 ล้านคัน แต่ที่เรามีประชากรเพียงแค่ไม่ถึง 10 ล้านคนนะครับทั้งประชากรจริงแล้วก็ประชากรแฝงรวมกันไม่ถึง 10 ล้านคนในกรุงเทพ และที่มันมีการจดทะเบียนรถขนาดนี้เนี่ยเพราะว่า ระบบขนส่งมวลชนไม่ตอบโจทย์เพราะฉะนั้นณวันนี้ต่อให้มีการเก็บ50 บาทต่อให้มีการทำ20 บาทตลอดสายก็อาจจะไม่สามารถแก้ระบบขนส่งมวลชน สาธารณะได้ให้ประชาชนหันไปใช้ได้เพราะไม่มีการแก้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะทั้งระบบ เพราะฉะนั้นคำถามที่หนึ่งที่ผมต้องถามครับท่านประธานครับคือจริงๆแล้วเป้าหมายการเก็บภาษีรถติดเนี่ยเป็นเพียงแค่การหาเงินเพื่อไปเวนคืนรถไฟฟ้าหรือเพื่อต้องการแก้ปัญหารถติดและเพิ่มให้ประชาชนมาใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะมากยิ่งขึ้นและที่ผ่านมาทำไมรัฐบาลถึงไม่เคยให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาระบบขนส่งมวลชนสาธารณะทั้งระบบรถเมล์เรือแล้วก็สองแถวเพื่อที่จะสร้าง feeder ให้คนไทยเข้าถึงขนส่งมวลชนสาธารณะก็คือตัวรถไฟฟ้าที่เป็น main หลักได้จริงขอให้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงด้วยครับขอบคุณครับ
คุณสุพนัส มีนชัยนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากพรรคประชาชนนะครับได้ตั้งกระทู้ถามสดครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมรถติดหรือเรียกง่ายๆว่าภาษีรถติดนะครับว่าเพื่อต้องการจะนำภาษีที่เก็บได้เนี่ยไปใช้เวนคืนรถไฟฟ้าหรือเพื่อนำไปใช้แก้ไขปัญหารถติดเพิ่มจำนวนประชาชนที่มาใช้ในระบบขนส่งมวลชนมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะครับโดยมีการตั้งคำถามว่าและที่ผ่านมาทำไมรัฐบาลไม่ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาระบบขนส่งมวลชนสาธารณะทั้งระบบตั้งแต่แรกซึ่งคุณสุพนัสนะครับได้สอบถามไปที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับแต่ว่าคุณสุริยะติดภารกิจนะครับได้มอบหมายให้กับคุณสุรพงษ์ปิยโชติซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นผู้มาชี้แจงแทนสำหรับการตอบกระทู้นี้จะเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภามีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเผยแพร่การถ่ายทอดสดการประชุมสภารวมทั้งการนำเสนอข่าวและผลิตรายการต่างๆตลอดจนสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะปัจจุบันได้พัฒนาช่องทางการรับชมแบบออนไลน์และรูปแบบ On Demand โดยยืนหยัดทำหน้าที่สื่อสาธารณะเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างรัฐสภากับประชาชน TP Channel สื่อรัฐสภาเพื่อประชาชน
นี่น้องสูบบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
คราบเหนียวๆจากบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษมากมายมันถูกดูดเข้ามาอยู่ในแอร์และอยู่ในปอดเช่นกัน บุหรี่ไฟฟ้าภัยเกาะปอดที่ล้างไม่ได้
กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ ในช่วงที่แล้ว สสสุพนัท มินชยนันท์ สสกทมจากกรุงเทพมหานครพรรคประชาชน มีกระทู้ถามสดในเรื่องของค่าธรรมเนียมรถติดหรือว่าภาษีรถติด เพื่อจะนำภาษีที่ได้เนี่ยนะครับไปเวนคืนรถไฟฟ้าหรือเปล่า หรือเพื่อจะนำไปแก้ปัญหาเรื่องของการจราจร เพิ่มจำนวนประชาชนมาใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะมากยิ่งขึ้น และตั้งคำถามดังๆไปถึงรัฐบาลด้วยนะครับว่าทำไมไม่ให้ความสำคัญกับการแก้ไขระบบขนส่งมวลชน ระบบขนส่งสาธารณะตั้งแต่แรก ช่วงนี้ครับเราไปฟังคำตอบจากคุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกันครับ
ขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมตอบคำถามที่1ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายสุรพงษ์ปิยโชตินะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ครับ จากที่ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับท่านสุพนัสมีชัยนันท์นะครับ ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าธรรมเนียมรถติดนะครับ Congestion Charge นะครับ ของกระทรวงคมนาคมนะครับ เอาวันนี้ผมแยกคำถามนะครับเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่1เนี่ย การเก็บค่าธรรมเนียมค่ารถติดเนี่ย เอาไปทำอะไรเดี๋ยวผมตอบนะครับแต่ส่วนที่2เนี่ยก็ ผมว่าทั้งผู้ถามและผู้ตอบวันนี้ เรามีแนวคิดที่ตรงกันนะครับว่า เรายังมีความจำเป็นนะครับที่จะต้อง จัดการกับรถ ในโซนที่ การจราจรคับคั่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูสถิตินะครับสถิติของว่า รถนะครับที่ในโซนนะครับที่เป็นเป้าหมายนะครับ วันนี้เรามีรถที่ผ่านอยู่ในโซนที่คับคั่งเนี่ยประมาณ 390,000 คันต่อวัน นะครับ นี่คือตัวเลขสถิตินะครับ อันนี้ถือว่าเยอะไหมถือว่าเยอะนะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ย เราใช้เวลาเดินทางนะครับประมาณ 17.8 กิโลต่อ1ชั่วโมง นะครับเวลาเราจะเดินทาง อันนี้หมายถึงรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ที่หรือรถที่เป็นระบบล้อดีกว่านะครับที่เข้าไปอยู่ใน พื้นที่แออัดนะครับ ต่อไปนะครับผมจะให้ดูภาพของ ถ้านะครับเรามีการเก็บ ค่าภาษีนะครับรถติดนะครับ วันเราต้องมีระบบขนส่งมวลชนสาธารณะรองรับนะครับซึ่งวันนี้นะครับในกรุงเทพเราเนี่ย เราก็จะมีระบบขนส่ง รถไฟฟ้าทางรางนะครับซึ่ง control โดยกทมรฟม.นะครับ อันนี้เป็น ภาพของ MMAP ที่เป็น Full Option นะครับ ซึ่งจะ แล้วเสร็จนะครับประมาณปี 72 นะครับ ณ ปัจจุบันเราอยู่ตรงขออีกสไลด์หนึ่งครับ ครับณ ปัจจุบันนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ภายในปี 72 นะครับเราจะอยู่ตรง Full Option ของ MMAP เมื่อกี้นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับระบบ รถไฟฟ้าที่เป็นระบบรางนะครับที่จะมา support ไอตัว ขนส่งสาธารณะนะครับ อันที่สองนะครับวันนี้ รถขสมกนะครับตอนนี้เราได้ มีคณะกรรมการขึ้นมานะครับ ในการจัด รูทนะครับในการจัด เส้นทางการวิ่งนะครับให้มันเหมาะสมกับ การปรับเปลี่ยนของการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะนะครับสาธารณะ เรายังมีการจัดวางที่ตั้งของบขส.นะครับ เรายังมีการจัดการเรื่องของ feeder ที่เป็น เส้นเลือดฝอยนะครับ ภายในปี 68 นะครับจะเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมนะครับถ้าใครติดตามนะครับก็จะเห็นว่ามีการ เตรียมงบประมาณนะครับ ในการบริหารจัดการเรื่องของสมก เรื่องของ feeder ที่เป็นเส้นเลือดฝอยนะครับ เรื่องของระบบรางที่เป็น รางระยะไกลนะครับไม่ใช่ราง ไฟฟ้าในกทมนะครับซึ่ง ทั้งหมดที่เราได้ดำเนินการนะครับก็จะ ใช้ระบบที่เป็น พลังงานสะอาดเป็นส่วนใหญ่นะครับ พลังงานสะอาดเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น อันหนึ่งนะครับที่เรามีความเห็นตรงกัน เป้าหมายของเราคือเราอยากเห็นกรุงเทพนะครับ เป็นเมืองที่ แก้ไขเรื่อง PM 2.5 นะครับได้อย่างถูกวิธีนะครับได้อย่าง มีอารยะนะครับก็คือ ไปจัดการที่ต้นเหตุนะครับเพราะในกรุงเทพเนี่ย 60% นะครับ มาจากการ สันดาปของเครื่องยนต์ นะครับ ถ้าเราจัดการเรื่องระบบ รถติดได้นะครับ ก็จะ สามารถนะครับแก้ไขเรื่องของ ที่ท่านสมาชิกถามได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ท่านกังวลว่าตรงจุดหรือเปล่านะครับ วันนี้ถ้าเราสามารถแก้ไขนะครับโซนที่เป็นเดดล็อก คือที่รถติดได้นะครับ ประมาณ 300,000 คันเนี่ยนะครับ ได้ มันก็จะทำให้เกิดการโฟลว์ในระบบท้องถนนนะครับในระบบจราจรนะครับ ถ้าเมื่อมันโฟลว์ปุ๊บทุกอย่างก็จะคล่องตัวนะครับ เพราะฉะนั้น มีความจำเป็นที่ต้องทำไหมวันนี้จำนวนพื้นที่ผิวถนนกับจำนวนรถนะครับ ก็ ถ้าเอามาคำนวณแล้วเนี่ยก็ถือว่า มันไม่แมทชิ่งกันอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ทราบตัวเลขดีนะครับ เพราะวันนี้วิธีการเก็บของเราเนี่ย หนึ่งเป้าหมายจริงๆเราต้องการลด การสันดาปนะครับต้องการลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลให้หันมาใช้บริการสาธารณะเพิ่มขึ้น นะครับ ซึ่งเหล่านี้นะครับที่ท่านกังวลว่ามันจะแก้ถูกจุดหรือเปล่านะครับ วันนี้วิธีการตรงนี้นะครับ เป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วที่เกิดขึ้นได้ในประเทศไทยนะครับนั่นคือการจัดการโซนนิ่งในบริเวณที่รถ หนาแน่นและรถติดนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ วันนี้นะครับ กระทรวงคมนาคมนะครับก็รับนโยบายที่มาทำก็คือนโยบาย 20 บาทนะครับ นโยบาย 20 บาทเนี่ยนะครับวันนี้ทุกคนอาจจะมองว่าต้อง ขาดทุนนะครับ ผมยกตัวอย่างรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับซึ่งเป็นสายเดียวดีกว่านะครับที่ ดำเนินการโดยรัฐนะครับเดินรถโดยรัฐนะครับ จะเห็นว่านะครับก่อนเริ่ม 20 บาทนะครับเราจะมีผู้โดยสารประมาณ6 ล้านคน6 กว่าล้านคนต่อปีนะครับ พอเราใช้โครงการ 20 บาทนะครับเรามีผู้โดยสาร 10 ล้านคนต่อปีนะครับ10 กว่าล้านคนต่อปีเนี่ย อันนี้ครับเป็น ออร์แกนิกนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเราคิดทางตรงนะครับเราจะต้องชดเชย เป็นร้อยล้านนะครับ แต่พอจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนะครับ ในขณะที่ capacity เรายังไม่เต็มเนี่ยครับเท่ากับเราต้องชดเชยแค่ 1.27% นะครับ ก็คือ จากปกตินะครับ 203 นะครับ ก็เป็นเพิ่มขึ้นจะชดเชยแค่ 1.27% ดีกว่าครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เรายังมี cap มี capacity ของบางสายบางขบวนที่เหลือนะครับอันนี้ headway ประมาณ 20 นาทีนะครับช่วงไม่ติดนะครับถ้าช่วงที่ traffic ก็ประมาณ 10 นาทีนะครับ ในตัวเมืองนะครับ headway ก็ประมาณ 3-5 นาที 8 นาทีนะครับซึ่งของอันนั้นเป็นของสีอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการ 20 บาทนะครับเป้าหมายจริงๆคือเป็นการลด ภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชน 2. รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนหันมาใช้บริการสาธารณะนะครับ 3นะครับลดการใช้เครื่องยนต์สันดาปเพื่อให้กรุงเทพเป็นกรีนนะครับ 4นะครับส่งเสริม อาชีพที่เป็นระดับ feeder รองนะครับที่เป็นเส้นเลือดฝอยเข้ามาส่งเสริมเข้ามาสู่ main ของ บริการ feeder หลักนะครับอันนี้เป็นภาระของ กระทรวงคมนาคมนะครับภารกิจนะครับที่จะต้องดำเนินการนะครับ ส่วน คำถามอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ การเก็บเงินก้อนนี้แล้วจะเอาไป ซื้อ สัมปทานหรืออะไรหรือเปล่าครับ คำถามนี้นะครับจริงๆวันนั้นที่ประชุมครม.นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้สั่งการนะครับ ให้กระทรวงการคลังนะครับเป็นคน ไปศึกษานะครับหาวิธีการนะครับที่จะ ซื้อคืนนะครับรถไฟฟ้าทั้งหมด นะครับเอามาเป็นของรัฐ แบบสายสีแดงนะครับ แล้วก็ จัดการเดินรถ โมเดลของสายสีแดงนะครับอันนี้เป็นแนวคิดนะครับทั้งสองอันนะครับยังเป็น20 บาทเนี่ยต้องทำแน่นอนนะครับส่วนการเก็บ ภาษีรถติดนะครับ ยังเป็นแนวคิดและให้กระทรวงการคลังซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับ ไปศึกษาวิธีการนะครับ แล้วหน่วยงานที่มีอำนาจจัดเก็บนะครับคือใครนะครับแต่วันนี้ยังไม่ใช่กระทรวงคมนาคมนะครับ ร่างพรบรางนะครับวันนี้ครม.เสนอก็ต้องใช้ร่างของครม.นะครับของรัฐบาลเป็นหลัก นะครับซึ่งมันเป็นกฎหมายใหม่นะครับกรมรางสร้างมา2 ปีกว่าแล้วนะครับยังเป็นเสือกระดาษคือยังไม่มีอาวุธไม่มีพรบเป็นของตัวเอง ก็ต้องใช้ร่างรัฐบาลนะครับแต่ซึ่งผมเห็นว่าทั้ง3ร่างเนี่ย มีเนื้อหาที่แตกต่างกันไม่กี่ประเด็นเองครับจริงส่วนใหญ่เราเห็นตรงกันนะครับเพื่อคุ้มครองสิทธิของพี่น้องประชาชนเป็นหลักครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นคำตอบจากคุณสุรพงษ์ปิยโชตินะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งก็ได้ตอบถึงเรื่องของการเก็บภาษีรถติดนะครับว่าเพื่อจะแก้ไขปัญหาเรื่องของรถติดแล้วก็นำไปแก้ไขปัญหาเรื่องของปัญหาฝุ่น PM 2.5 ทั้งนี้ครับการเก็บภาษีรถติดนะครับยังเป็นแนวความคิดแล้วก็ให้ทางกระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพไปศึกษาทั้งรูปแบบวิธีการหน่วยงานที่จะมามีอำนาจหน้าที่ในการจัดเก็บด้วยครับและนี่คือทั้งหมดของรายการข้อซักถามกระทู้ถามครับวันนี้เวลาของรายการข้อซักถามกระทู้ถามหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมรายการได้เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 20:00 นทางโทรทัศน์รัฐสภาทีวีดิจิทัลช่องหมายเลข 10 ทางเว็บไซต์ tpchannel.org และแอปพลิเคชัน TP Channel ครับ TPCHANNEL ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับมาติดตามไปด้วยกันนะครับว่าคำถามกระทู้ถามที่ถูกหยิบยกขึ้นมาในสภานั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้างและคำตอบจากฝ่ายบริหารนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างกับข้อซักถามกระทู้ถามวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมนันทคมประสาทพรพร้อมกับทีมงานทุกท่านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ